เล่นแจ็คยังไงให้ถึกอย่างกับเป็นอมตะ จนสามารถเก็บ 10 ตัวรวดได้แบบชิวๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในเกม Shadow Fight Arena นะครับ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำคลิปแชร์เทคนิคการเล่นแจ็คมากที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็จัดให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่นแจ็คนะครับ ก็ต้องขอบอกเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเข้าใจตรงกันไง ว่าจริงๆแล้วทีมงานผู้สร้างเนี่ยเขาก็เอาหุ่นของผมอะไปเป็นต้นแบบความล่ำความถึกของแจ็คนะครับ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ทางด้านผู้สร้างเกมอะเขาทำมาได้ไม่เหมือนผมสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าอาวุธของแจ็คอะจะมีลูกตุ้มอยู่อันเดียวใช่ไหม แต่ตัวผมจริงๆอะมีลูกตุ้มประจำตัวอยู่2ลูกครับ เฮ้ยว่าไปเราไปเข้าเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวจะพากันแบบคิดลึกกันเปล่าๆนะครับ คือผมพูดถึงอาวุธนะครับ อย่าไปคิดมากนะฮะ ก็ตอนนี้แจ็คของผมอยู่ที่ level 12 นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห คนแรกนี้ ไม่หมูนะ ระดับ level 10 level 11 นะ ไม่หมูนะ ตัวแรกที่เจอฮงโจนะครับฮงโจนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวโซนที่มีอาวุธที่ยาวนะ แต่ความยาวอย่างเดียวอ่ะ มันทำอะไรของแข็งไม่ได้หรอกครับนี่ไงแข็งใส่มาถึงแข็งใส่ก่อน ยังไงอ่ะเฮ้ยยาวใส่อะยาวใส่ก็แข็งใส่นี่ไงผมบอกแล้วว่าความยาวมันทำอะไรความแข็งไม่ได้เข้าใจไหมฮะ ยาวอย่างเดียวอ่ะสู้แข็งไม่ได้นะครับ ยาวแล้วไม่แข็งใครจะ ยาวแล้วไม่แข็งจะทำอะไรได้จริงไหมครับ เอาเว้ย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 มีพิษสงว่ะมีพิษสงว่ะยิงเขาเปรี้ยงเขาให้ยิงเปรี้ยงเขาให้แล้วก็ฟาดไปครับนี่ครับนี่ครับเป็นไงฮะแล้วก็นี่ครับติดมุมต้องใช้ต่อยแรงนะครับ ติดถ้าเกิดศัตรูติดมุมนี้เราต้องใช้ต่อยแรงนะฮะเพื่อป้องกันการที่แบบเราโจมตีแล้วกัดแล้วเขากันแล้วเราจะโดนจับทุ่มนะครับ ฟาดไปครับฟาดไปครับฟาดไปครับฟาดโง่ๆไปครับฟาดอุ้ยเฮ้ยท่านี้บล็อกไม่ได้เหรอเนี่ย เอาดิเอาดิบล็อกเอาดิโจมตีมาโดนผมบล็อกแล้วนี่ครับของจริงมันต้องทั้งแข็งทั้งยืดได้ของจริงแล้วก็ยิงใส่ครับนี่ครับ combo หลังจากการใช้ท่าเงากดเดินหน้านะครับก็คือบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะต่อยแรงหรือว่าเลือกที่จะใช้ท่าเงาที่แบบกดขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ท่าเงาที่แบบกดขึ้นหรือต่อยแรงมันต้องเดาไงว่าศัตรูจะกลิ้งไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับก็ถ้าเกิดว่าหลังจากเราใช้ท่าเงาที่กดเดินหน้าไปแล้วโดนเนี่ยก็ถ้าศัตรูลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้ท่ายิงปืนเลยก็ได้นะฮะมันก็จะมีโอกาสโดนมากกว่านะครับไม่ว่าศัตรูจะกลิ้งไปข้างหน้าหรือกลิ้งไปข้างหลังนะครับแต่ว่าอาจจะต้องกะหน่อยนะวิธีการกะก็คือว่าถ้าเราใช้ท่าเงาโดนแล้วอ่ะแล้วศัตรูกำลังจะลุกอ่ะให้เรากดเดินหน้านิดนึงนะครับแล้วค่อยกดยิงนะครับจะเป็นการเหมือนกับแบบเรียกว่าเป็น set up อ่ะมาต่อโอ้โหอธิบายซะยาวเลยมาครับนี่ครับไปต่อครับไปยิงครับนี่ครับพอลุกขึ้นมาแล้วยิงอย่างนี้นะเอาอะไรบล็อกนี่ครับนี่ครับยังไงยังไง บล็อกสิครับ เฮ้ย อุ้ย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 มาดิครับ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  อุ้ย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  บล็อกไปครับบล็อกไปครับ คือแจ็คนี้จะใช้ท่าโจมตีระยะไกลใส่ผมไม่ได้เลยนะครับผมมีท่าโล่นะครับแล้วก็ยิงครับเผลอยิงเข้าไปครับนี่ครับยังไงฮะยังไงฮะงงดิแล้วนี่ครับฟันเข้าไปครับเฮ้ยแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนแตกใส่หน้าเลยครับเฮ้ยสู้ไม่ได้ถึงขั้นต้องแตกใส่หน้าเลยเฮ้ยใจเย็นดิวะโอ้ ตัวต่อไปยุกะนะครับยุกะนี่ผมว่าแจ็คถือว่าได้เปรียบนะเพราะว่ายุกะเนี่ยมันจะมีท่าที่แบบเป็น signature ก็คือท่าแมวใช่ไหมครับที่แบบใช้เป็นท่าโจมตีระยะไกลอ่ะแต่แจ็คของผมมันมีท่าโล่ป้องกันการโจมตีระยะไกลไงเพราะฉะนั้นท่าแมวของยุกะก็จะทำอะไรผมไม่ได้นะอ้าวยอมไปเลยครับรู้ตัวครับว่าความโหดครับยอมไปเลยอะครับมาก่อนครับเก็บไปก่อนครับ3ตัวครับ1ทีมครับก็ตอนนี้ถือว่าไวนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายเขายอมเรานะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับแถมให้อีกครับแถมให้อีกครับไปครับมาดูกันครับว่าจะได้สู้กับใครครับมาแล้วครับโอ้โห ทีมนี้ level 11 level 8ก็ไม่หมูนะครับเพราะถือว่า level ต่างกันไม่เยอะนะครับตัวแรกเคสครับโอ้โหเคสนี้ถือว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะแต่เป็น tomboy นะใช่ไหมเป็น tomboy เนาะออกแนว tomboy เนาะ มาดิ tomboy เหรอ tomboy พี่ก็ไม่เว้นนะจ๊ะมาโดนลูกตุ้มประจำตัวพี่หน่อยไหมฮะมาลองสัมผัสลูกตุ้มประจำตัวพี่หน่อยไหมจ๊ะนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้านี่จ้าแล้วจะเปลี่ยนอีมี่จาก tomboy ให้เป็นสาวอุ้ยอุ้ยสู้ว่ะสู้ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้สู้อุ้ยกันก่อนครับกันก่อนแล้วนี่ครับนี่ครับหาจังหวะครับ โดดหลบดิครับรออะไรอะครับอุ้ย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  กันไหมครับกันไหมครับกันไหมครับสวนไปโอ้โหแต่หลบได้โอ้ยตัวนี้เชิงดีครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ไปครับสวนไปครับนี่ครับ ท่าต่อยปกติของแจ็คนี่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจะบล็อกการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะฮะ นี่ครับบล็อกไปครับนี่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 ดูการบล็อกครับจะเป็นท่าฟัน1 2 3นะครับซึ่งจะสามารถบล็อกการโจมตีของศัตรูด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมัน start up ช้านิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการจะสวนศัตรูด้วยความรวดเร็วอ่ะผมแนะนำให้เราใช้ท่าถอยหลังเตะจะดีกว่านะครับแต่ท่าฟันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้ท่าฟันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะคือท่าฟันปกติของแจ็คเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่ามันบล็อกได้แล้วเราสามารถใช้หลอกศัตรูด้วยได้ด้วยนะครับก็คือเวลาเราฟันอ่ะเราอย่าไปฟันแบบ3ครั้งตลอดอ่ะให้เราฟันครั้งหนึ่งบ้าง2ครั้งบ้างอะไรเงี้ยศัตรูจะได้งงนะครับว่าเราที่เราจะฟันกี่ครั้งเนี่ยอย่างเงี้ยฟันทีเดียวไหมฮะฟันทีเดียวฮะหลอกครับนี่ครับแล้วก็ฟัน3ครั้งไปครับนี่ครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะไปครับ3ครั้งครับนี่ครับนี่ครับนะฮะศัตรูจะงงครับแล้วถีบครับเพื่อศัตรูเข้ามาใกล้ๆก็ถีบออกไปครับนะฮะ ยังไงครับ ถีบออกไปครับนี่อย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะแล้วโอ้โหแต่ว่าโดนยิงครับตอนนี้โอเคยังกันทันอยู่ครับแล้วนี่ครับบล็อกครับนี่ครับ นี่ครับท่าเงาที่กดเดินหน้าสามารถใช้ท่าบล็อกได้ด้วยครับแล้วก็ต่อด้วย set up ยิงปืนต่อนะฮะเห็นไหมฮะ ไปครับ ขอทีเดียวครับ กันไหมครับกันทันฮะ แล้วยังไงครับเตะไหมครับอุ้ยแต่มันยังมีท่าเงาครับบล็อกครับเอาดีครับเอาดีครับยังไงจะมาใช้อาวุธยาวกับผมเหรอแต่ผมอาวุธผมแข็งว่ะแต่อาวุธผมแข็งกว่าว่ะ ก็น้องๆก็จำไว้นะครับว่าถ้าเกิดยาวแต่ไม่แข็งอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับไม่มีประโยชน์นะครับ แข็งไว้ก่อนดีกว่าครับแต่ถ้าแข็งได้แล้วยืดได้แบบของผมด้วยก็จะยิ่งดีนะครับอุ้ยต่อไปน้องกีโบเหรอเด็กสาววัยนักศึกษามาจ้ะโดนลูกตุ้มประจำตัวพี่หน่อยจ้ะลูกตุ้มประจำตัวพี่จ้ะอุ้ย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 สู้เหรอเฮ้ยพี่ชอบพี่ชอบสาวสู้เนี่ยพี่ชอบ สู้แบบเนี้ยพี่ชอบจะได้ผัดกันลุกผัดกันรับนี่จ้ะอุ้ยอย่างแรงอย่างแรงสะท้อนกลับครับเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ โอ้โหโดนผมบล็อกฮะแล้วสะท้อน damage กลับนะครับคือยิ่งโจมตีมาแรงเท่าไหร่ถ้าโดนผมสะท้อนกลับนะฮะ การโจมตีจะยิ่งกลับไปแรงเท่านั้นนะครับโอ้โหเมื่อกี้นะฮะ แรงมากนะฮะ กันเลยครับปลาดาวกระจายมาทำอะไรผมไม่ได้นะครับนี่ครับขวดไปครับเรียบร้อยครับน้องกีโบเสร็จพี่แล้วนะจ๊ะ เชิญสัมผัสลูกตุ้มส่วนตัวของพี่ต่อนะจ๊ะอุ้ยไปแล้วครับ6ตัวครับชิวๆเลยครับเพื่อนๆทำยังไงดีครับก็ต้องต่อเนื่องใช่ไหมครับเนี่ยก็ถือว่าต่อเนื่องให้แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็หายไปนานเลยอะครับก็ตอนนี้ก็ดูดิครับคะแนนผมก็อยู่ที่ 7,000 คะแนนก็ไม่มีใครทำอะไรผมได้เลยครับคะแนนผมก็ไม่ลดเลยอะครับ โอ้ยแต่ว่าเจอทีมนี้ครับถือว่าเอาเรื่องนะถือว่าคะแนนอยู่ใกล้ๆ 7,000 อยู่นะถือว่าเอาเรื่องนะพวกนี้คือคะแนนระดับ 6,000 ไปปลายนี้ skill play ต้องแบบระดับเทพนะฮะถึงจะคะแนนระดับนี้ได้นะครับเพราะถ้า level เยอะแต่ว่า skill play ไม่มีก็คะแนนมาระดับนี้ไม่ได้นะผมว่านะเฮ้ยตานี้เจอชายร้วนว่ะชายร้วนว่ะมาเด้เอ้ยยังไงทำไมนานน่ะรอบนี้มันเอาซาร์ดมาครับกะจะมาแข่งกับผมเหรอมาดิมาดูกันครับว่าใครจะแข็งกว่ากันครับ ผมไม่ยอมหรอกครับเรื่องแข่งความแข็งเนี่ยมาครับมาครับหวดไปก่อนครับหวดไปก่อนครับแล้วอิงปืนโอ้โหแต่มันหลบได้ฮะมันหลบได้ฮะ หวดไปครับหวดไปครับหวดไปครับนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันไหมกันไหมหวดไปครับหวดไปครับหวดไปครับอันยังไงอ่ะยังไงอ่ะเฮ้ยมันใช้ทางเงาเว้ย มันใช้ทางเงาเว้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยมันแข็งว่ะมันแข็งว่ะ แข็งว่ะความแข็งใช้ได้แต่ยังต้องฝึกให้แข็งกว่านี้อีกหน่อยนึงนะจ๊ะให้ฝึกไปถ้าเกิดจะแข็งแข่งกับพี่ต้องแข็งกว่านี้หน่อยนึงนะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะเอ้ยยังไงแข็งใส่ถอยกันครับถอยกันครับอุ้ยอุ้ยโดนจนได้ฮะ อุ้ยติดมุมครับโอ้โหพอกันปุ๊บมันทุ่มฮะโอ้ยนี่เชิงดีฮะเห็นไหมบอกแล้ว skill play นี่ถือว่าใช้ได้ครับแล้วโดนดีครับเรียบร้อยครับเผลอครับบุกเพลินไปหน่อยฮะโดนสวนไปเลยครับโดนต่อมานินจาลินครับโอ้โหตัวนี้ถ้าเกิดโดน combo ไปยาวๆนี้เราก็มีโอกาสร่วงได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ค่อยเกรงกลัวนะครับเพราะดูดิครับ ดูอาวุธดิครับเล็กๆแค่นั้นน่ะ จะมาทำอะไรของแข็งได้ครับอุ้ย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 นี่เล็กเล็กแล้วสู้เหรอเล็กแล้วมาสู้นี่อ่ะเล็กแล้วสู้เล็กแล้วสู้เล็กแล้วสู้เจอเล็กเจอของพี่ยืดได้แข็งได้มา อุ้ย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 มันมีพี่สงครับมีพี่สงครับ กันด้วยครับแล้วทุ่มเลยครับทุ่มแล้วนี่ครับ combo ครับ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเตะผมต้องบล็อกได้ดิเฮ้ยเมื่อกี้มันแบบเตะโชคดีมากเลยครับมันเตะติดคีนะครับทำให้ผมบล็อกไม่ได้นะฮะไม่งั้นมันจะเข้าสู่ combo ของผมนะก็คือทุ่มแล้วใช้ท่าไม่ตายเดินหน้านะฮะแล้วก็ยิงต่อนะครับโอ้โหแต่เมื่อกี้โอเคครับถ้าเกิดไม่มี ulti แล้วก็นี่ครับทุ่มแล้วขึ้นฟันเอาฮะ ครับหายตัวมาก็หวดสวนเลยครับเพราะว่ายังไงเราก็แข็งกว่าอยู่แล้วนะฮะโอ้โหแต่พลังผมเหลือน้อยครับแล้วเจอชางครับโอ้โหชางนี้ combo ถือว่า combo ยาวแล้วพลังผมเหลือน้อยด้วยนะสู้ยากนะ จะรอดบอกว่าเนี่ยมาครับมาดูกันครับว่าความยาวกับความแข็งอะไรจ๊ะเอายิงมายิงมาก็ยิงสวนดิครับถามได้มาโทษอะไรแข็งใส่แล้วหวดไปครับนี่ครับ1 2 3ครับหวด1หลอกหวด1หลอกครับแล้วหวด1 2 3ครับนี่ครับยังไงฮะแล้วติดมุมก็ต้องเจอครับท่าเงาไปครับ นี่ครับท่าเงาเสร็จปุ๊บยิงต่ออุ้ยแต่มันหลบได้ครับ มันหลบได้ครับมันไวฮะมันไวฮะ เห็นไหมครับกันไหมครับอุ้ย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 เอ้ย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 อุ้ยเหลี่ยมมันเยอะเหลี่ยมเยอะตัวนี้เหลี่ยมเยอะครับมีหลอกจับผมด้วยนะแล้วอุ้ยอุ้ยโดน combo ยาวอุ้ยอุ้ยไม่ดีครับพลังผมจะหมดครับไม่ดีครับเฮ้ยจะหมดหลอดแล้วเอ้ยพอก่อนกลัวแล้วจ้ะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนแยกก่อนแยกก่อนเฮ้ยก็กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเอากันได้กันได้นี้คดีพลิกนี่คดีพลิกแล้วต่อ combo ครับต่อ combo ท่าเงาครับ1 2 3หมดหลอดครับ7เก็บ9ตัว3ทีมรวดโอ้ย เอาไงต่อดีอ่ะเฮ้ยนี่มันแบบได้เวลานะพอดีเลยนะ9ตัว3ทีมนะเอาไงดีเฮ้ยแต่ผมหายไปนานใช่ไหมอ่ะงั้นจัดต่อให้อีกตาจัดต่อให้ตาหนึ่งไป อีกตาหนึ่งนี้ถ้าเกิดว่าผมสามารถเก็บได้อีกทีมนึงที่ถือว่าเป็นสถิติโลกใหม่เลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับผมทำไปเลยครับก็คือเก็บ9ตัวรวดนะครับมาดูนะครับ ตัวที่10จะได้ปะวะเนี่ยมาครับเจอตัวอะไรครับเฮลก้าตัวแรกครับมาครับอุ้ยเฮลก้านี่คือแบบนี่ผู้หญิงหน้าตาหุ่นแบบนี้นี่คือแบบเมียผมเลยอะเฮ้ยอย่างนี้ต้องจับทำเมีย มาหน่อยมาสัมผัสลูกตุ้มประจำตัวของพี่หน่อยมาปั๊บปั๊บปั๊บ1 2 3ไปครับน้องเฮลก้ามาครับ1 2 3ไปครับนี่ครับนี่ครับแล้วยิงใส่หน้าครับนี่ครับแล้วอุ้ยตลบครับหลบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันทันครับจับทุ่มไปก่อนครับแล้ว combo เดิมครับคือทุ่มแล้วขึ้นฟันนะครับอุ้ย อุ้ย โดนท่าแสงนะครับ เอาครับทุ่มได้ครับเหมือนเดิมครับขึ้นฟันไปครับนี่ครับพลังหมดแล้วครับอุ้ย เฮ้ยท่านี้มันบล็อกไม่ได้เหรอวะเฮ้ยท่านี้มันบล็อกไม่ได้เหรอวะ 1 2 3หมดไหมไม่หมดไม่หมดไม่หมดอุ้ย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 บล็อกบล็อกบล็อกเอ้ยบล็อกไม่ได้จริงนะนี่เฮ้ย ทางนี้บล็อกไม่ได้จริงนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปบล็อกกันนะฮะให้หลบเอานะครับโอ้ตายแล้วผมเพิ่งรู้นี่ครับสวนไปครับเรียบร้อยครับไปก่อนครับ1ตัวครับ น้องเฮลก้าเสร็จพี่แล้วล่ะน้องแล้วต่อด้วยอะไรเคสเหรอทอมบอยเหรอมาดิทอมบอยก็จับทอมบอยผมก็ไม่เว้นมาดิครับเฮ้ยมันติดมันติดนี่โลมันติดมา เอาเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงคุณ XXX นี่คุณชื่อคุณ XXX นี่ชื่อคุณนี้คุณแล้วคุณแหลกอย่างนี้เนี่ยคุณดูหนังอยู่หรือเปล่าครับชื่อคุณ XXX อ่ะ เฮ้ยคุณดูหนังตอนเล่นเกมไม่ได้นะคุณจะดูหนังไปเล่นเกมไปไม่ได้นะมันแหลกนะมันแหลกคนอื่นเขาได้เปล่า เฮ้ยออกไปเลยอะครับไม่รู้ว่ากลัวความโหดของผมหรือว่าไปดูหนังนะฮะโอ้โหดูดิครับคุณ XXX โอ้โห เอาว่าก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเล่นต่อเดี๋ยวผมอาจจะแพ้ก็ได้นะผมอาจจะต้องถ่ายคลิปใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้ได้ดูวิธีการเล่นแจ็คในภาคปฏิบัติไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูการเล่นแจ็คภาคทฤษฎีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้อธิบายไปบ้างดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เรามาเริ่มที่ข้อดีของแจ็คกันก่อนนะครับข้อดีของแจ็คนะครับคือแจ็คเนี่ยจะเป็นตัวที่มี signature นะครับคือมันจะสามารถกางโล่มาป้องกันการโจมตีระยะไกลของศัตรูได้นะฮะดังนั้นแจ็คจึงสามารถแก้ทางตัวที่มีการโจมตีระยะไกลดีๆได้นะครับไม่ว่าตัวที่สามารถ start up ท่าโจมตีระยะไกลได้เร็วๆนะครับหรือว่าตัวที่มีข้อดีเรื่องการโจมตีระยะไกลอย่างยุกะก็ไม่สามารถทำอะไรแจ็คได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยแมวออกมาเนี่ยแจ็คมันก็เอาโล่มากันได้นั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับการโจมตีด้วยการฟันของแจ็คเนี่ยยังสามารถบล็อกการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับแจ็คก็มีข้อเสียนะครับคือว่าแจ็คเนี่ยเป็นตัวที่ start up ท่ายิงปืนค่อนข้างช้านะฮะดังนั้นท่ายิงปืนเนี่ยจึงควรเอาไปใช้ในการต่อ combo มากกว่านะครับซึ่งผมก็ได้อธิบายการต่อไปแล้วนะหรือว่าถ้าเกิดใช้อ่ะต้องใช้ในจังหวะที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะครับจึงจะสามารถโจมตีได้โดนนะฮะไม่งั้นศัตรูก็จะหลบได้นะครับด้วย character ของแจ็คนะครับจึงอาจจะทำให้แจ็คสามารถสู้กับไอออนแคลได้ยากหน่อยนะครับเพราะว่าไอออนแคลอ่ะมันไม่ได้มีท่าโจมตีระยะไกลใช่ไหมดังนั้นท่าที่แจ็คเอาโล่มากันการโจมตีระยะไกลก็จึงไม่มีประโยชน์ต่อไอออนแคลนะครับนอกจากนี้นะครับไอออนแคลจะมีหมัด critical ด้วยนะฮะที่หมัดมันจะลุกเป็นไฟอ่ะท่านั้นถ้าต่อยมาแจ็คมันก็ไม่สามารถบล็อกได้นะครับถ้าเกิดติด critical นะฮะสำหรับสไตล์การต่อสู้ของแจ็คนะครับเพื่อนๆก็ควรจะแบบเดินรักษาระยะให้ประชิดคู่ต่อสู้นิดนึงนะครับคือเราจะไม่อยู่ไกลไปนะฮะหรือว่าเราจะไม่เข้าใกล้กันไปนะครับเราต้องพยายามเดินเข้าหามารักษาระยะให้อยู่ในระยะกลางๆไว้นะฮะจึงจะสามารถโจมตีศัตรูได้ดีนะครับและถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในระยะที่แบบสามารถโจมตีศัตรูได้แล้วเนี่ยก็ให้ศัตรูเดาเอานะครับว่าเราจะฟัน หรือว่าเราจะยิงปืนใส่ศัตรูนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเข้ามาใกล้เราเกินไปเนี่ยก็อาจจะใช้การทุ่มหรือการใช้ท่าถอยหลังเตะเพื่อถีบศัตรูออกไปก็ได้นะฮะแม้ว่าการโจมตีและท่าเงาของแจ็คจะสามารถบล็อกการโจมตีได้นะฮะแต่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่าการบล็อกของแจ็คอะมันจะ start up ได้ไม่ได้ไวมากเท่ากับตัว Midnight นะฮะคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบตัวที่สามารถบล็อกได้ไวอะผมขอแนะนำ Midnight ดีกว่านะครับ เพราะว่าท่าเงาของ Midnight เนี่ยจะสามารถบล็อกได้ไวกว่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่น Midnight เป็นเนี่ย ก็สามารถไปดูคลิปแชร์เทคนิคการเล่น Midnight ที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ในนี้เลยนะฮะ ส่วนวิธีการใช้ท่าเงาที่ได้ผลได้ดีนะครับ ท่าเงาที่กดเดินหน้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ต่อหลังจากการทุ่มได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายการใช้ไว้แล้วนะ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูติดมุมอยู่แล้วเราอยู่ในระยะที่แบบใกล้ๆศัตรู เราก็สามารถใช้ท่าเงาเดินหน้าใส่ศัตรูได้นะครับ เพราะศัตรูจะไม่สามารถถอยหลังเพื่อหลบการโจมตีของเราได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ในระยะที่แบบศัตรูไม่ทันตั้งตัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะโดนนะครับ ส่วนท่าเงาที่กดขึ้นน่ะ อันนี้ควรจะใช้ตอนที่ศัตรูอยู่ไกลๆสุดจอนะ หรือว่าจังหวะที่เราเห็นว่าศัตรูกำลังจะถอยไปอ่ะเราก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรใช้ในจังหวะที่ศัตรูระวังอยู่นะ เพราะศัตรูเขาจะหลบทันนะครับ ส่วนวิธีแก้ถ้าเกิดว่าเราเจอสายแคมป์หรือว่าศัตรูอยู่ในมุมนะ ก็ให้เราใช้ท่าฟันแรงนะครับ เพราะว่าท่าฟันแรงเนี่ยแจ็คมันจะโจมตีออกไปได้ค่อนข้างไกลนะ แล้วตัวแจ็คมันจะไม่ถลำไปข้างหน้านะครับก็ให้ศัตรูเดาเอานะครับว่าเราจะฟันแรงหรือเราจะยิงปืนฮะ แต่ว่าเราไม่ควรอยู่ไกลสุดจอนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ไกลสุดจอเนี่ยศัตรูก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องยิงแน่ เพราะฉะนั้นเขาจะหลบนะครับ เราก็ควรจะกระชับเข้ามาในระยะที่แบบฟันแรงก็โดนยิงก็โดนอะไรเงี้ยศัตรูก็จะแบบสับสนนะ แล้วเขาก็จะมีโอกาสโดนการโจมตีของเรามากกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดู skill ของแจ็คกันเลยดีกว่านะครับ ว่าแจ็คของผมนะครับอัพอะไรไว้นะ ถึงได้อึดขนาดนั้นนะฮะ ก็ใน level 2นะครับ ผมเลือกมาที่พิทักษ์ล้ำเลิศนะครับ คือขณะติดสถานะหนังเหนียว Bulwark จะได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกไปที่ลุกลาน หลังจากก่อรอยร้าวบนตัวคู่ต่อสู้ได้ 10 รอย Bulwark จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ซึ่งจะมีผลต่อเนื่องในยกอื่นด้วยนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปในต้นคลิปไงว่าคลิปนี้นะครับผมมาแนวถึกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกมาที่พิทักษ์ล้ำเลิศนะครับ แล้วเมื่อมาถึง level 3นะครับ ก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้น 10% นะฮะ ใน level 4นะครับ ผมเลือกมาที่ทนทายาทครับ คือถ้าพลังชีวิต Bulwark ต่ำพลังป้อมเงาจะทำงาน ก็คือเวลาที่เราบล็อกแล้วโล่มันจะเป็นแสงๆอ่ะ อันนั้นนะครับคือท่านี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเลือกไปที่ฉลองชัย หลังจากชนะยก Bulwark จะฟื้นพลังบางส่วน ยิ่งคู่ต่อสู้มีรอยร้าว Bulwark ยิ่งได้พลังชีวิตคืน และเมื่อไปถึง level 5นะครับ ก็จะได้ค่าพลังโจมตีและความแรงของพลังเงาเพิ่มขึ้นอีก 8% เลยนะฮะ โอ้โห ตัวนี้ต้องถือว่าบวกมาเยอะมากเลยนะครับ ใน level 6 ผมเลือกไปที่ป้อมบำบัดครับ คือเมื่อใช้พลังป้อมเงาบล็อกการโจมตี Bulwark จะฟื้นพลังชีวิต ก็คือเวลาที่เราบล็อกแล้วโล่เรามีแสงอ่ะถ้าเกิดว่าเราบล็อกได้นะครับเราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่หลบไม่พ้น Bulwark จะก่อรอยร้าวบนตัวคู่ต่อสู้แม้การโจมตีจะถูกบล็อกก็ตามพอไปถึง level 7ก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้นอีก 15% เลยนะฮะใน level 8ครับผมเลือกมาที่ตั้งรับทันควันคือพลังป้อมเงาปกป้อง Bulwark จากการโจมตีระยะไกลก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกมาที่ท่านี้นะครับเวลาศัตรูยิงอะไรมาหรือว่าปาดาวกระจายมาใส่เขาเนี่ย Bulwark มันจะกางโล่มากันนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกไปที่บทกระดูกไม่ยั้งจะก่อรอยร้าวได้ไม่จำกัดและเมื่อไปถึง level 9นะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีและพลังเงาที่แรงขึ้นอีก 10% ครับใน level 10 ซึ่งถือว่าเป็น skill สุดท้ายที่มีให้เลือกของแจ็คนะครับผมเลือกมาที่ป้อม Legion คือเมื่อ Bulwark ใช้พลังเงาบล็อกการโจมตีระยะประชิดจะน็อกคู่ต่อสู้หลุดจากร่างเงาแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่ป้อมลุกเมื่อ Bulwark อยู่ในร่างเงาพลังป้อมเงาจะทำงานและเมื่อไปถึง level 11นะครับก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้นอีก 10% นะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นมาถึง level 12 เท่าผมนะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีและพลังเงาที่แรงขึ้นอีก 5% ครับและทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการเล่นแจ็ค Bulwark นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปที่มีเนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับและก็เช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาโหวตกันได้นะครับตัวไหนที่มีคนโหวตเยอะสุดอะผมจะทำให้ต่อหลังจากคลิปนี้เลยนะฮะโอเคครับสำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้นะฮะก็จะมีอยู่ว่าถ้าจะคบเด็กซื่อๆอย่าลืมว่าต้องค้างชื่อได้ด้วยอีคือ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 อุ้ยคิดแล้วไม่ไหวแล้วครับขอตัวไปก่อนนะครับจะไปดูหนังครับ